เมื่อพูดถึงอัศวินในยุคกลาง หลายคนอาจจะนึกถึงผู้ชายที่กล้าหาญในชุดเกราะ ขี่ม้าถือดาบออกสู้ศึกเพื่อเกียรติยศและศักดิ์ศรี แต่ในความเป็นจริง อัศวินจะต้องเจออุปสรรคมากมาย และโหดร้ายกว่าศัตรูที่เขาได้เจอเสียอีก ซึ่งในบางครั้งศัตรูที่น่ากลัวของอัศวินกลับเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าฝันร้ายแบบไหนที่ไม่มีอัศวินคนไหนอยากจะเจอ ม้าคู่หูของอัศวินเอง ม้าคือหัวใจสำคัญของอัศวินในยุคกลาง เพราะอัศวินแทบจะไม่สามารถทำสงครามได้เลย หากไม่มีม้า แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมม้าถึงกลายเป็นฝันร้ายของอัศวินได้ ต้องเล่าก่อนว่าม้าของอัศวินนั้นจะถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กให้มีความเชื่อง เชื่อฟัง และไม่ตกใจง่ายเวลาอยู่ในสนามรบ แต่เวลาอยู่ในสนามรบจริง เสียงที่เกิดขึ้นจากการสู้รบกัน หรือแม้แต่การที่ม้าถูกโจมตี ก็สามารถทำให้ม้าตกใจและเตลิดหนีไปได้ และด้วยขนาดตัวของม้าที่ใหญ่ทำให้กลายเป็นเป้าหลักของเหล่าพลธนูฝ่ายตรงข้าม ถึงม้าจะใส่ชุดเกราะในการออกรบด้วยก็ตาม แต่ก็ไม่ได้ใส่ทั้งตัว และการที่ม้าโดนยิงล้ม อาจทำให้กลยุทธ์ในการรบพังได้ หรือแย่กว่านั้น ม้าอาจจะล้มทับตัวอัศวินเอง ทำให้กลายเป็นเป้านิ่งให้ศัตรูโจมตี ความร้อน ศัตรูเงียบในสนามรบ อาจจะฟังดูแปลกว่าสิ่งที่คอยปกป้องอัศวินจากอันตราย อย่างชุดเกราะจะกลับมาทำร้ายตัวเขาเอง เพราะด้วยน้ำหนักของชุดเกราะที่หนักถึง 25-30 กิโลกรัม ที่ไม่มีช่องระบายอากาศ และต้องใส่ออกรบในตอนกลางวันที่แดดจัด ทำให้อัศวินหลายคนอ่อนล้าและขาดน้ำ ถ้าหนักหน่อยก็อาจจะเป็นลมกลางสนามรบได้เพราะฮีทสโตรก ปีนบันไดเพื่อโจมตีปราสาทฝันร้ายของอัศวิน การบุกโจมตีเมืองหรือปราสาทที่มีกำแพงสูง จำเป็นจะต้องใช้บันไดพาดกับกำแพงเมือง และปีนขึ้นไปเพื่อบุกเข้าไปในเมือง แต่อย่างที่บอกว่าชุดเกราะอัศวินนั้นหนักมาก ทำให้เทอะทะในการปีน ดีไม่ดีอาจจะพลัดตกลงมาก่อนที่จะโดนศัตรูโจมตีเสียอีก และยังไม่รวมกับศัตรูที่โจมตีมาจากด้านบน ทั้งธนู ก้อนหิน น้ำร้อน แต่ถ้าเก่งพอและรอดจากทุกอย่างที่ผมบอกมาได้ พอขึ้นไปถึงยอดกำแพง ก็มีโอกาสที่จะโดนศัตรูรุมกระทืบตายสูง เจออาวุธที่แพ้ทาง จริงอยู่ที่ชุดเกราะของอัศวินจะป้องกันการโจมตีหลายอย่างได้ แต่ก็จะมีอาวุธบางชนิดที่ชุดเกราะนั้นแพ้ทาง และสามารถถูกโจมตีได้ เช่น ดาบเรียวแหลมที่ไม่มีคม เรียกว่าเอสตอก เป็นดาบสำหรับโจมตีตามรอยต่อของชุดเกราะ หรือใต้รักแร้ที่เป็นเกราะอ่อน ก็จะสามารถโดนแทงทะลุได้ง่าย มาต่ออีกอาวุธหนึ่งที่สามารถทำร้ายอัศวินได้ นั่นคือค้อนสงครามหรือลูกตุ้ม อาวุธสองอย่างนี้ไม่สามารถเจาะทะลุชุดเกราะได้เหมือนอย่างแรก แต่สิ่งที่มันทำได้นั้นคือการส่งแรงกระแทกเต็มๆไปยังผู้สวมเกราะทำให้อัศวินกระดูกหัก สมองกระทบกระเทือน หรือช้ำในตายได้ และยังมีอาวุธอีกหนึ่งอย่างที่เรียกว่าแบ็กดิโคเบน มีลักษณะคล้ายกับค้อน แต่ด้านหลังมีปลายแหลม เหมาะสำหรับการเจาะชุดเกราะได้ด้วยแรงเหวี่ยง สามารถทำให้ชุดเกราะเป็นรูและได้รับบาดเจ็บได้ ตามในจินตนาการของเรา อัศวินอาจจะดูเท่และทรงพลัง แต่ในสนามรบจริง พวกเขาจะต้องเผชิญกับศัตรูมากมาย ที่ไม่ใช่แค่ศัตรูที่ถือดาบ แต่รวมไปถึงภัยธรรมชาติ สภาพแวดล้อม และอุปกรณ์ของพวกเขาเองทำให้ชีวิตในการเป็นอัศวินนั้นไม่ง่ายเลย และบ่อยครั้งก็จบลงโดยที่ยังไม่ทันได้สู้ด้วยซ้ำ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย และอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรอีก คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ